นะครับเป็นผู้ present หลักของ งานขายตัวนี้ครับ ผมจะมาขาย นมผลิตภัณฑ์ของผมนะครับ เป็นนมปั่นนะครับ เป็นนมปั่นเพื่อสุขภาพนะครับ
ประโยชน์ของนมนะครับ มีประโยชน์มีแคลเซียมสูงนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโตครับ
ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับ เราจะขายในแก้วในปริมาณ นิดหน่อยครับ ราคาประมาณ 20 บาทครับ แล้วก็ ใครที่ พอไอจีไอตังนะครับ เดี๋ยวผมลดให้ 1 บาทครับ นะครับ ก็สำหรับงานขายนะครับ ผมก็กลุ่มผมเป็นกลุ่มท้ายๆนะครับ ของวันขาย ก็ขอให้ทุกคนมาช่วยซื้อหน่อยนะครับ ช่วยสนับสนุนหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ